มัทธิวบทที่ห้า เมื่อพระเยซูหันหมู่คนตวยมาเป๋นจ๋ำนวนนัก พระองค์ก็ขึ้นไปบนดอยแล้วนั่งอยู่ตี้หั้น หมู่สาวกก็เข้ามาหาพระองค์ พระองค์ตั้งเก๊าเตสนาสั่งสอนหมู่เขาว่า คนใดตี้ตุ๊กข์ยากตางฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าโผดหื้อคนนั้นเป๋นสุข ย้อนว่าเขาได้เป๋นคนของแผ่นดินสวรรค์แล้ว คนใดเป๋นตุ๊กข์โศกเศร้า พระเจ้าโผดหื้อคนนั้นเป๋นสุข ย้อนว่าเขาจะได้ฮับก๋านเล้าโลมใจ๋จากพระเจ้า คนใดมีจิตใจ๋อ่อนน้อม พระเจ้าโผดหื้อคนนั้นเป๋นสุข ย้อนว่าเขาจะได้ฮับแผ่นดินโลกเป๋นมรดก คนใดใค่เยียะต๋ามความต้องก๋านของพระเจ้านักเหลือสิ่งอื่นๆ พระเจ้าโผดหื้อคนนั้นเป๋นสุข ย้อนว่าเขาจะได้อิ่มอกอิ่มใจ๋ คนใดมีใจ๋เมตต๋า พระเจ้าโผดหื้อคนนั้นเป๋นสุข ย้อนว่าพระเจ้าจะเมตต๋าอินดูเขา คนใดมีใจ๋บริสุทธิ์หมดใส จงฮักภักดีต่อพระเจ้าแต๊ๆ พระเจ้าโผดหื้อคนนั้นเป๋นสุข ย้อนว่าเขาจะได้หันพระเจ้า คนใดสร้างความสงบสุข พระเจ้าโผดหื้อคนนั้นเป๋นสุข ย้อนว่าพระเจ้าจะถือว่าเขาเป๋นลูกของพระองค์ คนใดโดนค้ำ ย้อนเยียะต๋ามความต้องก๋านของพระเจ้า พระเจ้าโผดหื้อคนนั้นเป๋นสุข เขาได้เป๋นคนของแผ่นดินสวรรค์แล้ว เมื่อใดหมู่ต้านโดนดูถูกดูแควน โดนค้ำถูกใส่ฮ้ายตี้บ่เป๋นเรื่องแต๊ ย้อนติดต๋ามตวยเฮา พระเจ้าโผดหื้อหมู่ต้านเป๋นสุข จงจื้นจมยินดีเต๊อะ ย้อนว่าพระเจ้ามีรางวัลอันยิ่งใหญ่ไว้ในสวรรค์สำหรับหมู่ต้านแล้ว หมู่ผู้เป๋นปากเป๋นเสียงแตนพระเจ้าสมัยเก่าก่อนก็โดนค้ำจาอี้เหมือนกั๋น ต้านตังหลายเปรียบเหมือนเกลือสำหรับคนในโลกนี้ ถ้าเกลือจ๋างไปเหีย จะเยียะหื้อเก็มแหมตึงบ่ได้ บ่มีประโยชน์อะหยังแหมต่อไป เอาขว้างหื้อคนย่ำเต้าอั้น ต้านตังหลายเปรียบเหมือนเป๋นความเปล่งแจ้งสำหรับคนในโลกนี้ เมืองตี้แป๋งไว้บนดอยจะเอาซ่อนบ่หื้อคนหันตึงบ่ได้ เปรียบเหมือนเมื่อต๋ามโกมไฟก็บ่มีใผเอาถังมาครอบไว้เหีย แต่จะเอาโกมนั้นตั้งไว้บนตั่ง เปื้อจะส่องแจ้งเฮื้อฮามหื้อคนตังหลายในเฮือนนั้นได้หันถี่ๆ หมู่ต้านก็เป๋นเหมือนกั๋น จงส่องแจ้งออกไปหื้อคนตังหลายได้หัน เพื่อเมื่อหมู่เขาได้หันก๋านดีตี้ต้านตังหลายเยียะ ก็จะสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาของต้านผู้ตี้อยู่ในสวรรค์ จะไปกึ๊ดว่าเฮามายกเลิกบทบัญญัติของโมเสส กาว่ามายกเลิกกำสอนตี้ผู้เป๋นปากเป๋นเสียงแตนพระเจ้าได้เขียนไว้ เฮาบ่ได้มายกเลิกของหมู่นั้นเน่อ แต่มาเยียะหื้อครบถูกต้องต๋ามตี้เขียนไว้นั้น เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า เมื่อฟ้ากับดินยังมีอยู่ จะบ่มีอักษรตั๋วใดก็ว่าขีดขีดนึ่งจะสูญหายไปจากบทบัญญัติ จ๋นกว่ากู้สิ่งกู้อย่างในบทบัญญัตินั้นจะสำเร็จครบถ้วน ย้อนจาอั้น คนใดบ่เยียะต๋ามบทบัญญัติข้อเล็กเล็กๆน้อยๆ ยังแอ่ขะแตกสอนคนอื่นหื้อเยียะเหมือนตั๋วเก่าแหม คนนั้นจะได้จื้อว่าเป๋นคนเล็กน้อยตี้สุดในแผ่นดินสวรรค์ แต่ถ้าคนใดตึงสอน ตึงได้เยียะต๋ามบทบัญญัตินั้น คนนั้นจะได้จื้อว่าเป๋นคนยิ่งใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ เฮาจะบอกหื้อฮู้ว่า ถ้าต้านตังหลายบ่เยียะต๋ามความต้องก๋านของพระเจ้า นักเหลือหมู่ธรรมาจ๋ารย์กับหมู่ฟาริสี ต้านจะเข้าแผ่นดินสวรรค์บ่ได้เลย ต้านตังหลายเกยได้ยินกำสอนของโมเสสตี้สอนคนในสมัยโบราณว่า ห้ามฆ่าคน ถ้าใผฆ่าคน คนนั้นจะถูกตัดสินลงโต้ษต๋ามบทบัญญัติ แต่เฮาบอกต้านตังหลายว่า ถ้าใผโขดหื้อปี้น้องของตั๋ว คนนั้นจะถูกลงโต้ษ ถ้าใผด่าปี้น้องว่า ไอ้ซึงตึง ก็จะถูกปาขึ้นศาล ถ้าใผด่าปี้น้องว่าไอ้ง่าว คนนั้นจะได้ฮับโต้ษเถิงตกหม้อนรก ย้อนจาอั้น ถ้าต้านเอาเครื่องปู๋จามาเถิงแต้นปู๋จาแล้ว แต่กึ๊ดได้ว่าปี้น้องโขดหื้อต้านในสิ่งตี้ต้านได้เยียะไป หื้อต้านวางเครื่องปู๋จานั้นไว้หั้น แล้วขะใจ๋ปิ๊กไปคืนดีกับปี้น้องคนนั้นเหียก่อน แล้วปิ๊กมาถวายของปู๋จาแก่พระเจ้า ถ้าเป๋นถ้อยเป๋นความกับใผคนใด หื้อขะใจ๋อู้ตกลงกั๋นเวยๆ ในระหว่างก๋างตางตี้ก่ำลังเตียวไป ก่อนตี้ก่ำลังจะขึ้นศาล ถ้าบ่จาอั้น คนตี้เป๋นคนฟ้องจะมอบต้านหื้อผู้พิพากษา แล้วผู้พิพากษาจะมอบต้านหื้อนายกุมคุก นายกุมคุกก็จะเอาต้านไปขังคอกไว้เหีย เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า ต้านจะออกจากคอกตึงบ่ได้ จ๋นกว่าจะจ่ายก้าปรับจ๋นครบกู้บาทกู้สตางค์เหียก่อน ต้านตังหลายฮู้กำตี้โมเสสได้สอนไว้ว่า ห้ามเป๋นจู้ผัวเมียเปิ้น แต่เฮาจะบอกต้านว่า ถ้าต้านผ่อแม่ญิงแล้วกึ๊ดในตางบ่ดี ต้านก็ได้หลงผิดเป๋นจู้ตางใจ๋กับแม่ญิงคนนั้นแล้ว ย้อนจาอั้น ถ้าแก่นต๋าเบื้องขวาของต้านเยียะหื้อต้านเป๋นบาป ก็หื้อควัดต๋าเผิกนั้นขว้างไปเหีย ย้อนว่าถ้าเสียอวัยวะไปอย่างนึ่ง ก็ยังดีเหลือมีตึงเนื้อตึงตั๋วครบหมดแต่ต้องตกหม้อนรก ถ้ามือเบื้องขวาของต้านเยียะหื้อต้านเป๋นบาป หื้อตัดมือเบื้องนั้นขว้างไปเหีย ย้อนว่าถ้าเสียอวัยวะไปอย่างนึ่งก็ยังดีเหลือมีตึงเนื้อตึงตั๋วครบหมด แต่ต้องตกหม้อนรก โมเสสก็ได้สอนตวยว่า ถ้าใผคนใดจะละเมีย ก็หื้อเขียนใบหย่าหื้อเมียเหีย แต่เฮาบอกต้านตังหลายว่า ป้อจายคนใดละเมียย้อนสาเหตุอื่นๆ เว้นแต่เมียไปเล่นจู้ ก็เยียะหื้อเมียผิดเรื่องก๋านล่วงประเวณี เมื่อมีผัวใหม่ ป้อจายคนใดตี้มาแต่งงานกับแม่ญิงคนนี้ ก็ผิดเรื่องก๋านล่วงประเวณีเหมือนกั๋น ต้านตังหลายเกยได้ยินกำสอนของโมเสสตี้สอนคนในสมัยโบราณว่า ห้ามหื้อเสียกำสาบาน แต่หื้อเยียะตวยต๋ามกำสาบานตี้ได้ถวายแก่องค์พระผู้เป๋นเจ้านั้น แต่เฮาบอกต้านตังหลายว่า บ่ดีสาบานเลย ถ้าสาบานโดยอ้างเถิงสวรรค์ก็เหมือนอ้างเถิงพระเจ้า ย้อนว่าสวรรค์เป๋นตี้พระเจ้านั่งปกครองอยู่ กาว่าบ่ดีสาบานโดยอ้างเถิงโลกนี้ในกำสาบาน ย้อนว่าโลกนี้ก็เป๋นตี้ฮองตี๋นของพระเจ้า กาว่าโดยอ้างเถิงกรุงเยรูซาเล็มในกำสาบาน ย้อนว่ากรุงเยรูซาเล็มก็เป๋นกรุงของพระมหากษัตริย์ อ้างจาอี้ก็เหมือนอ้างเถิงพระเจ้าตวย กาว่าจะใจ๊หัวของตั๋วเก่าเป๋นประกั๋นในกำสาบานก็เยียะบ่ได้ ย้อนว่าผมบนหัวของต้าน แม้แต่เส้นเดียวก็ยังบ่มีปัญญาเยียะหื้อดำกิ๊ก กาว่างอกเผือะขาวเผือกได้เลย ถ้าใจ้ก็บอกว่าใจ้ ถ้าบ่ใจ้ก็บอกว่าบ่ใจ้ อู้มอกอี้ปอแล้ว อู้นักเหลือนี้ก็มาจากมาร ต้านตังหลายฮู้กำตี้โมเสสได้อู้ไว้ว่า เอาแก่นต๋าส้ายแก่นต๋า เอาเขี้ยวส้ายเขี้ยว แต่เฮาบอกต้านตังหลายว่า บ่ดีแก้แค้นคนตี้เยียะผิดเยียะฮ้ายต่อต้าน ถ้าใผคนใดตบแก้มเผิกขวาของต้าน ก็หื้อหันบิ่นแก้มเผิกซ้ายหื้อเขาตบแหม ถ้าใผคนใดก็ต๋ามไปฟ้องศาลเปื้อลู่เอาเสื้อของต้านเป๋นก้าไหม ก็หื้อต้านถอดเสื้อคลุมแถมเขาไปแหมผืน ถ้าทหารคนใดเขหื้อต้านแบกของของเขา เตียวก้น เตียวตวยก้นเขาไปหนึ่งกิโลเมตร หื้อต้านยอมแบกของนั้นเตียวต่อไปแหมหนึ่งกิโลเมตรเน่อ ถ้าใผมาขอของอะหยังจากต้านก็หื้อเขาไป ถ้ามีใผมาขอยืมอะหยังจากต้าน ก็จะไปบิ่นหลังต๋ำเขาคนนั้นเน่อ ต้านตังหลายฮู้กำตี้โมเสสได้อู้ไว้ว่า จงฮักเปื้อนบ้านของต้าน แล้วหื้อจังศัตรู แต่เฮาบอกต้านตังหลายว่า จงฮักศัตรูของต้าน หื้ออธิษฐานเผื่อคนตี้ค่ำหมู่ต้านตวย ถ้าต้านตังหลายเยียะจาอี้แล้ว ก็แสดงว่าต้านเป๋นลูกแต๊ๆของพระบิดาตี้อยู่ในสวรรค์ ย้อนว่าพระองค์ก็เยียะหื้อตะวันส่องแจ้ง ลึแจ้งลึ่ง ตึงคนบ่ดีกับคนดี ก็หื้อฝนตกลงมาใส่ตึงคนตี้เยียะดี ตึงคนตี้เยียะฮ้ายเหมือนกั๋นหมดกู้คน ถ้าต้านตังหลายฮักก้าคนตี้ฮักต้าน ต้านจะได้รางวัลอะหยัง ย้อนว่าแม้แต่คนเก็บภาษีก็ยังฮักคนตี้ฮักเขาเหมือนกั๋น บ่ใจ้กา ถ้าต้านเอาก้าอู้ตักตะหวายหมู่ญาติปี้น้องเปื้อนฝูงของตั๋วเก่าอย่างเดียว ตะอั้นต้านจะดีเหลือคนอื่นๆจะใด ย้อนว่าคนตี้บ่ฮู้จักพระเจ้าก็เยียะอย่างเดียวกั๋นนะ ย้อนจาอั้น หื้อเป๋นคนดีพร้อมกู้อย่าง เหมือนพระบิดาของต้านตี้อยู่ในสวรรค์เป๋นผู้ดีพร้อมกู้อย่าง